เพิ่นสิมาถ่ายรูปเปล่า
ถ่ายซื่อๆ บ่หยังดอก
เที่ยงเลย
เที่ยงกว่าแล้ว
บ่าย 2
หืม
เดี๋ยวมาจะส่ง
พอแล้วว่ะ
ใส่เกลืออย่างเดียว
เกลืออย่างเดียว
คั้นไปคั้นมา คั้นโดนปานใด คั้นไป
อ้าว
คั้นไปเรื่อยๆ จะว่ามันสิอ่อนหรือจะได
แห้งแห้งแห้งเอา
กดแห้งๆ จักหน่อยหนึ่ง บัดนี้ดองไว้จักมื้อมันสิกินได้
3 มื้อ
3 คืนก็กินได้แล้ว
โอ้ 3 คืนก็กินได้
แกงใส่ไก่แล้วโตแซ่บแซ่บ
ฮะ แกงใส่ไก่
เออ
เฮาบ่ได้แกงผักเสี้ยนใส่ไก่
อ๋อ
น้ำต้มไก่
บ่
เอ็งตะกี้จะแม่น
โอ้ บ่เคยกิน
เอ็งคั้นผักเสี้ยน
ใส่กันซ่า
เขาก็ฆ่าไก่ปั๊บเลยแหละ
บ่
ฆ่า อันนี้คั้นผักเสี้ยนเป็นเขาก็ฆ่าไก่เลย
ใส่นี่แกงนี่ตอนมันเป็นแล้ว
ตอนมันเป็นแล้ว
โอ้ บ่เคย เกิดมาบ่เคยกินเลย แกงผักเสี้ยนใส่ไก่
ผู้ใดมากิน ผู้ใดมากินก็ถามแม่ใหญ่เฮือน อันนั้น
เคยกินแต่แกงไก่ใส่หยวกกล้วย
เฮือนขึ้นแมว มันเขาเฮือนขึ้นแมว เราได้มากิน โอ้ย กูก็สิเฮ็ดคือกันแล้วอ่ะ
แกงใส่หยวกกล้วยนี่แซ่บอยู่ แกงไก่
แล้วออกมาสวยแล้วก็
มากิน มันเนาะสิหยวกกล้วย
กินข้าวผ่อนผ้าแล้วกินมันก็ล้างซะ
เคยกินอิหยังก็ซุนบ้านน้อยชื่ออิหยังที่ไปขาเราเป๊ะๆ บัดนี้แฮดไหม
แกงไก่ยังแซ่บแต่เพิ่นว่า
บัดนี้แฮดแล้วสิอิหยัง
แซ่บอยู่ใส่ผักเสี้ยน
ที่ราคาพิการแล้วขี่รถตลอดไหม ชื่ออิหยัง บัดนี้แฮดอะ แล้วอิหยังวะ
เขาตรวจตับ
เขาซื้อ แล้วเฮ็ดขายถุง 30 บาท ข้อยซื้อมากินเทื่อหนึ่ง ว่าคนแนมเบิ่งในถุงคือแกงใส่หมากอึที่ไหนได้ แกงใส่มะระ แกงใส่หมากผักไส้ โอ้ย
แซ่บ
มันบ่แซ่บแล้วมันขม มันกินบ่เป็นเลย ผู้ใดพาแกงใส่ไก่ใส่มะระมัน โอ้ บ่เข้ากันจักหน่อย
มันขมถือบ่อันนั้นออก ออกน้ำหอนอย่างนี้ โอ๊ย ร้อนเลย ถ้าเอาหยังมาใส่ซะ คั้นกะน้ำมันสมมันออกไปหมดเลย
ตอนดองไว้นี่ใส่หยังแหน่บ่ ตอนดองไว้ บ่ต้อง ใส่สีเลย
บ่ได้ใส่หยังเหรอ เอาแต่ข้าวสุกใส่สิ
โอ้
น้ำข้าว เอาน้ำข้าวมา เอ้า กูอยากจะพูดมานี่แล้วนี่ สิบอกให้ ให้เรามีหยังสิลาก็เอาถ้วยมาสิสาหร่าย ใบบ่ถืก
เก็บอยู่ เก็บอยู่โรงเรือนนี่บ่
ได้น้ำเหลือโอ่งไงหมดทุกโอ่งเลย คันมันตกต้องแนว โอ้ย น้ำท่วมเขา น้ำบ่ทัน อันน้ำท่วมเขาสองเทื่อละ น้ำมันก็บ่เกิดละ
อิหยัง ไม่ หน่อไม้อิหยังออกมา พากันนี่ เอ้ย ขี้กระไส้ โอ้ คือบ่ใหญ่หม่องแน่
แต่บ่มันสิโพนกะบา
คือบ่ไว้หม่องนี้ มันย่างเหยียบไปเหยียบ
มันตึงขึ้นนี่มันก็โพนดี ฮะ ย่านมันบ่ฟู ถ้าเบิ่งสิ ย่านมันบ่ฟู น้ำ เอาน้ำมัน อันนี้คือเราใส่ น้ำดีที่ใส่ น้ำดีที่เราเอาน้ำใส่ ย่านมันบ่เค็ม ก็เอาเกลือใส่อีกเลย ก็แจ้งเบิ่ง บัดนี้มันก็ตึงขึ้น มันก็เต็มกะละมัง กะละมังน้อย
ๆ ได้หลายปานนั้นอยู่บ่
บ่เต็มดอก เพิ่นว่าน่ะ ตากแดด ไก่สิไปกินกันโต เอากระด้งไปม่วง เอาขางกระด้ง บ่มีไก่สิขึ้นดอกละ บ่มีไก่ขึ้นก็ดีหรอ